ในยุคแต่ก่อนคือ Yeezy คือเฟื่องฟูเนาะ
ครับ
อ่าคือโอ้ราคาแพงมากณตอนนั้นอ่ะคือไม่มีใครใส่เลยนะ Air Jordan วัน ไม่มีเลย จะ low จะ
อืม
mid จะ high อ่ามีผมมาใส่ อ่าแล้วผมก็ไปเดินสยาม ผมก็ใส่ Jordan High ไปเดินเดิน คนก็มองแบบ อะไรวะ
อ่า
คือแบบ เฮ้ย ไอ้นี่มันเชยอ่ะ
อ่าฮะ
<laughs> มองเหมือนเราเชยอ่ะว่าเฮ้ยเราเราใส่อะไร เขาใส่อย่างอื่นกัน คือผมชอบของผมแบบนี้ณตอนนั้นคือ ทุกคนไม่ได้ชอบ เหมือนรสนิยมอ่ะผมว่าเราไม่ควรดูถูกรสนิยมใครณตอนที่ผมซื้อคือมันเป็นความชอบเฉพาะกลุ่ม คนที่ชอบจริงๆ อ่า แต่ณปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่ามันคือแฟชั่น
ครับ
สำหรับโมเดล Air Jordan วัน อย่างสีอ่ะเดี๋ยวไล่ก่อนว่า อันเนี้ยคือแดงดำอ่ะมันจะเป็น Bred ใช่ไหมครับ
ครับพี่
อ่า ไล่ออกมาก็ข้างๆนี้ก็คือเป็นแดงดำขาว
อ่า
ก็คือจะเป็นชิคาโก
ชิคาโกบู
อ่าชิคาโกก็คือชื่อทีมที่ไมเคิลจอร์แดนเล่น สีของเขาก็คือจะเป็น colorway ขาว ดำแดง ครับ แล้วก็
อืม
ต่อมาก็คือจะเป็น Royal Blue
Royal Blue
ใช่ Royal Blue ก็จะเป็นดำน้ำเงิน
อ่า swoosh ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเงิน
ใช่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 มันจะคล้ายๆกับ
พี่
Bred อะครับคือคือตำแหน่งสีมันจะเหมือนกัน
ครับ อ
เพียงแต่ว่าเปลี่ยนสี
ืม
จะมีตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้เป็น Royal Blue ปี สองพันหนึ่ง
แล้วมันต่างกันยังไงนะพี่
ทรงครับ
ทรง
เนี่ยเห็นชัดเลยถ้าอย่างเงี้ย
อืม
ทรงจะไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างเดิมทีถ้าเกิดสมบูรณ์เลยอะครับ ตรง swoosh ตรงเนี้ย มันจะเป็น วัสดุคล้ายๆ nubuck ก็คือจะเป็นคล้ายๆ แบบหนังด้านๆลูบไปแล้วแบบ ลูบไปแล้วจะเป็นอย่างนี้อ่ะสมมติตัวล่าสุด
โอ้โห
Travis ตัว Black Phantom Travis Scott Black Phantom เนี่ยวัสดุหนังมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ทวิ สกอต ขอจับหน่อยพี่
มันจะเป็น เหมือนลูบไปแล้วนุ่มๆอ่ะเออคล้ายๆหนังกลับอ่าเนี่ยเขาเรียกว่า
โอ้
nubuck
ตัวนี้นี่ไหนๆถือมาแล้ว Travis Scott ตัวนี้นี่ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ตอนออกมาใหม่ๆ รู้สึกว่า หมื่นแปดหมื่นเก้ามั้ง
หมื่นแปดหมื่นเก้า
reseller นะฮะ
โอ้
เออแต่ว่าณตอนนี้เห็นราคารู้สึกขึ้นไปประมาณสองหมื่นสองสองหมื่นสามละคือผมว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ น่าจะถูกที่สุดของ Jordan วัน Travis Scott ละ เออ
นี่ขนาดถูกก็ได้พี่
เพราะว่าด้วยความที่มันสีดำล้วน
อ่าครับผม
อ่ะผมว่าถ้าเป็นสีดำล้วนคือโอเคเป็นชาวร็อกเนี่ยได้เลยใช่เลย พี่ตูนใส่นี่ใช่เลย
อ่า
หรือถ้าจะแต่งแนวเกาหลีอะไรเงี้ยอ่ะได้ แต่ว่าถ้าแบบคนชอบสีสันผมว่าอันนี้มันก็มันก็มืดไป เออซึ่งส่วนตัวผมตอนแรกผมก็ไม่ได้ซื้อนะ พอผมเห็นรูปปุ๊บผมก็แบบ เฮ้ยนี่มันรองเท้านักเรียนนี่หว่า เราไม่พูดแบรนด์ดีกว่า อ่ะมันคือรองเท้านักเรียนนี่หว่าสีดำมาเลย
อ่า
เออแต่ก็เผื่อมีต้องใส่ชุดดำล้วนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยก็เลยซื้อไว้
ครับ หมดนี่นี่พี่เอ๋ยจำได้ไหมพี่มีทั้งหมดกี่คู่ณเวลานี้
ถ้าเฉพาะตรงเนี้ยมันประมาณสองร้อยกว่า
ฮะ
ถ้าเฉพาะกำแพงอะนะครับ
คุณต้องมีรองเท้าสองร้อยคู่นะคุณถึงทำรองเท้าแบบทำกำแพงรองเท้าแบบนี้ได้นะ
ก็ต้องบอกว่า
เฉพาะแค่ตรงนี้นะพี่สองร้อยกว่า
คือ ใช่ใช่ มีในบ้านแล้วก็มีข้างหลังอะไรอีกอะไรเงี้ย
โหไม่ทะลุสี่ร้อยเลย <laughs> รวมๆ
รวมๆน่าจะประมาณหกครับ
หกแล้วเหรอ
ใช่น่าจะหก ว่าเนี่ยอย่างข้างบนเนี่ยก็แบบข้างบนก็ทำไว้แบบ
หกร้อยคู่
ไอ้พวกเป็นกล่องๆอยู่ข้างในอีก
หกร้อยคู่นะ ตัวไหนที่พี่เอ๋ยอะซื้อมาแพงที่สุด
คือจอแดนที่บอกว่าส่วนใหญ่ที่ผมซื้อเนี่ยผมซื้อตอนที่ มันยังไม่ได้เป็นแฟชั่นและยังไม่ได้ฮิต
อ่ะครับผม
อ่ะแน่นอนว่าผมซื้อณตอนนั้นคือราคามันไม่สูง
ครับพี่
อ่ะอย่างแบบตัวเนี้ยอ่ะตัวนี้ก็
เออ
พูดไป
เอาไว้
หลายรายการก็คืออย่างตัวเนี้ยเป็น Chicago High อ่า collab กับ Off-White
โอ้ขอจับหน่อยนะพี่
ได้ครับ
โอ้ยบุญของตี้ ได้จับ แบบตอนนี้นี่ราคาเท่าไหร่พี่เอาไว้
ตัวเนี้ยตอนนี้ณตอนนี้นะราคา resale ของใหม่น่าจะประมาณสองแสนกว่า
ฮะ เออขอขอขอโทษนะพี่
ครับ
คู่นี้สองแสนกว่านะ อันนี้คือพี่เอ๋ยใส่ออกไปข้างนอกไหมครับพี่
ใช่ครับ
โห สองแสนเลยนะ
แต่ว่าตัวเนี้ยผมได้มา สี่หมื่นสองพันบาท
ฮะคู่นี้เหรอพี่
ใช่ณตอนที่จอแดนยังไม่ได้ฮิต
มีขายให้ผมสักคู่ไหม
ตอนนี้ไม่น่ามี <laughs> ก็ก็ตอนนั้นที่ผมซื้อคู่เนี้ยอ่ะก็ตอนนั้นก็คือ Yeezy ก็คือฟงฟูแหละ แล้วผมซื้อคู่นี้มาเพื่อนๆก็จะแบบมึงบ้าหรือเปล่าซื้อจอแดนคู่ละสี่หมื่น อ่ะณตอนนั้นก็คือ มันคือแพงแหละ เออเพราะว่าก็คงไม่มีใครซื้อจอแดนคู่ละสี่หมื่นณตอนนั้น แต่มาตอนมาตอนนี้เพื่อนๆก็จะแบบรู้งี้กูซื้อดีกว่า
อันนี้ เออโหมันขึ้นไปหลายเท่าเลยนะพี่
ใช่
สองแสนกว่า
เรียกว่าต้องเรียกว่า อ่ะคู่นี้เป็นคู่ที่ไม่ใช่คู่ที่ซื้อแพงที่สุด อ่ะแต่ว่าเป็นคู่ที่ ซื้อ แล้วรู้สึกสะใจที่สุด
เออ
เพราะว่าตอนผมซื้อคือผมโดนด่าเยอะมากเลยว่าซื้อจอแดนคู่ละสี่หมื่น
แต่ผมว่าพี่คิดถูกมากเลยนะเป็นผม
มัน <laughs> ก็เลยบอกว่าสะใจที่สุด
สวย สวยจริง
เออไม่ไม่ใช่คู่ที่ซื้อแพงที่สุดแต่ว่าสะใจที่สุด
ๆอ่า
ที่ซื้อมา
อันนี้พี่เอ๋ยเขาไม่ได้ซื้อมาแล้วตั้งโชว์อย่างเดียวนะพี่เอ๋ยเอาใส่ด้วยนะ
ใส่ด้วย ใส่ด้วย
ใส่ด้วยนะ
เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นเก้าจุดห้า
อ่า
ถึง สิบ
ถ้าเกิด
ส่วนคู่ที่แพงสุด
แพงสุดโอ้โหคู่นี้
เป็นสองคู่นี้
วู้ ดีออ
ใช่ เป็น Air Dior ก็คือคู่ขวาเนี่ยเป็นคู่ High
อ่าโอ้โหเรามีทั้งเขาไม่ได้มีหน้านะเขาไม่ได้ high สองคู่เขามีทั้ง high ทั้ง low เลยนะผมชอบ
แล้วก็ Low
low มากเลยอ่ะ
Low มันใส่ง่าย
สวยมากพี่
High พี่ก็ไม่ค่อยใส่ ต้องบอกว่า
พี่พี่ไปหาซื้อจากไหนอ่ะ
resale ครับ ก็ซื้อ resale ซื้อวันแรกๆ
บอกราคาได้ไหมพี่เอา high ก่อนคู่นี้เท่าไหร่
ตัวเนี้ยคือซื้อมา คือตอนแรกต้องบอกว่าจริงๆอ่ะผม คือผมไม่ได้ชอบรองเท้าโทนสีนี้ จะสังเกตได้ว่าผมชอบ
ใช่มันจะเป็นสีสัน
สีประมาณนี้ อ่ะ
สีสันหน่อยอ่ะ
แต่ว่านะตอนนั้นก็คือเพื่อนๆก็แบบ เฮ้ย
ตรงมีนะ
มันต้องมีนะ มันมาขั้นนี้แล้ว ก็แบบจำใจอ่ะ
ครับ
อ่า ซึ่งคู่คู่ High เนี่ย เออผมโดนราคา reseller มาคือสามแสนแปด
ว้าว
ส่วนคู่ Low ผมโดนมาสองแสนแปด แต่ถามว่าราคาณปัจจุบันเท่าไหร่ อ่ะ ราคาณปัจจุบันคือตัวเนี้ย
อันนี้ผมไม่ทราบเลย
ตัว High อ่ะ เหลือประมาณสองแสนแปด
เอ้า
ตัว Low เหลือประมาณแสนแปด
เอ้าทำไมราคามัน drop ลงอ่ะพี่
ไม่รู้ คือต้องบอกว่า คู่เชียโก้คือคู่ที่ซื้อแล้วสะใจที่สุด
ครับ
และทุกคู่ที่เป็นจอแดนคือ ซื้อมาคือ ราคาขึ้น คือกำไรราคากำไรดีกว่าเออแต่ว่าผมไม่ได้ขายคือราคา
อืม
คือถ้าขายอ่ะกำไรคือเกินเท่าตัวทุกคู่อยู่ละ แต่ว่าสองคู่เนี้ยเป็นสองคู่ ของจอแดนที่ เจ็บเรื่องราคา <laughs> ต้องบอกว่าเป็นสองคู่ที่เจ็บโอ้จะให้ทั้งหมดนี้ซื้อมากำไรร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
มันเป็นไปไม่ได้แล้วพี่เนาะเหมือนเล่นหุ้นนะเนาะ
ไม่ได้ เออ คือมันจะมีสักสองคู่ก็ไม่เป็นไรหรอก
อ่าครับผม
แต่สองคู่นี้ก็โดนไปคู่ละแสนนะที่ถูกที่ราคาหายไป เออ แต่ก็แบบเออจริงๆมันก็คือความสุขแหละ ความสุขไม่ว่าจะอะไรก็ตามมันวัดค่าไม่ได้
อืม
มันวัดค่าเป็นตัวเลขบางทีก็ไม่ได้
จริงพี่
เออบางทีเนี่ยผมแบบ นอนอยู่โซฟาแล้วก็นั่งเล่นมือถือแล้วก็แค่ได้มอง
มีความสุขแล้ว
ผมก็มีความสุขแล้วคืออย่างอย่างอันนี้ก็คือทำเป็นห้องทำงานนะทำแยกออกมาจากตัวบ้านสร้างขึ้นมาคือ
ครับพี่
ต้องบอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะผมอยู่ในห้องนี้น่าจะประมาณ
อยู่ได้เป็นวันนะ
สิบแปด สิบห้าถึงสิบแปด ชั่วโมง
โอ้โห
คือออกจากห้องนี้ก็คือขึ้นห้องนอนเลย
ครับผม
เออคือส่วนใหญ่ก็จะแบบรีแลกซ์นั่งอยู่ในห้องนี้มันเหมือนแบบ คือเวลาเรามองอะครับ คือ อาจจะเหมือนกับแบบ คนสะสมรูปภาพสะสมพระ
อ่า
สะสมอะไรก็ตามอ่ะยกอย่างอย่างพระบางคนเป็นเซียนพระโอ้โหมีเป็นพันองค์เลย ถ้าถามว่าได้ใส่ออกไปพร้อมกันไหมก็เปล่า
ไม่หรอก
ก็เฉกเช่นกัน ถามว่าผมเป็นตะขาบหรือเปล่า ผมก็เป็นคน ผมก็มีแค่สองขา ผมก็ใส่ได้ทีละแค่สองคู่เหมือนกัน
อ่าผัดผัดกันใส่ผัดผัดกันใส่
แต่ว่าบางทีมันคือมันคือความสุขแหละ เออบางทีเรานั่งมองเราก็แบบ อ่าเราหนึ่งมันก็คือความสุขสองมันก็ภูมิใจอ่ะสมมุติว่าแบบหนึ่งเก้าแปดห้าอย่างเงี้ย อ่าคือ อ่ะแน่นอนคือราคามันต้องสูง พอราคาสูงถามว่าเราจะได้มายังไงคือ คือเราก็ต้องทำงาน
ครับ
สะสมเงินมาเพื่อซื้อ บางทีบางคู่คือมันมีเงินปุ๊บมันซื้อเลยก็ไม่ได้
อืม
มันจะต้องหาคนขายอีก
อ่าจังหวะจังหวะมันไม่แมทกันใช่ไหมพี่
จังหวะอีกอ่าซึ่งก็แบบ เออแต่ละคู่มันก็มีความทรงจำ
อ่า
ของแต่ละคู่ว่าแบบเฮ้ยมายังไงได้จากไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม พี่ว่าตัวไหนอะที่พี่ได้มายากสุดพี่หมดเนี่ยที่พี่แบบมี story กับมันอะพี่
ไม่ไม่มีนะ อย่างพวกแบบอ่ะปีหนึ่งเก้าแปดห้าอย่างเงี้ย
ครับพี่
อ่ะแน่นอนมันหายาก
อือฮึ
เออถามว่าผมอยากได้ไหมอยากได้ จังหวะว่าถ้ามันจะต้องรอ สามเดือนหกเดือนหนึ่งปี คือถามว่า มันในความรู้สึกผมถามว่ามันได้ยากไหมใช่ แต่ในความรู้สึกผมผมคิดว่าถ้าตราบใดที่ ผมยังไม่หยุดหา เดี๋ยววันหนึ่งมันก็ต้องได้แต่ว่าเราไม่ได้ไปกดดันว่าต้องได้เดี๋ยวนี้ต้องอะไรเดี๋ยวนี้
สักวันต้องเจออ่ะอ่า
เพราะว่าผมก็ไม่ได้ว่าจะต้องได้มาปุ๊บแล้วผมก็ไป ใส่หรือแขวนคอเดินโชว์ใครก็เปล่า
ครับผม
สุดท้ายผมได้มาก็คือแค่อยู่ในนี้
ครับ
เออซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบรีบ เออสำหรับผมนะมีแค่ Air Dior เนี่ย
อ่า
วันแรกๆต้องซื้อละ
ต้องซื้อ
แค่นั้นเอง
ไม่งั้นเดี๋ยวหมด top five ของพี่เอ๋ยเลย ที่พี่เอ๋ยชอบเอาเอาอันนี้แบบไม่ต้องแพงนะพี่เอาเอาที่พี่เอ๋ยชอบมีคู่ไหนบ้างอะพี่
ที่ชอบ อ่ะ ตัวเมื่อกี้ที่เอาลงมา
อ่า
ก็คือสิบเอ็ด
คู่แรก
Bred
สิบเอ็ดเบรด
เอ่อถ้าลองลงมาก็จะเป็น พวก เชียโก้
อ่าเป็นชิคาโกของ Off-White
อ่ะ เชียโก้เป็น Chicago Off-White
อ่า
อ่ะอันนี้คืออันที่สอง
อ่านี่คืออันที่สองครับผม
ที่ชอบ เอ่อคือ Chicago Off-White อันที่สามก็ เอ่อ นี่ Chicago High Retro โอ
ว้าว
จี ปี สองพันสิบห้า อ่ะถ้าถามว่า
สวยเลย
ถึงขั้นตามหา แล้วต้องได้ให้ได้ก็ก็คู่นี้ก็อยู่ในนั้น ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า ถามว่า ถ้าเป็นชิคาโก้ที่ไม่ได้ collaboration
ครับ
เอ่อ collaboration ก็คือตัวนี้ที่เป็น Off-White
ครับ
ถ้าไม่ได้เป็นตัว collab ถ้าเป็นตัว original จากโรงงานเลยอ่ะคือณตอนนี้ ตัวนี้ก็น่าจะแพงที่สุดในบรรดาทุกสีที่เป็น High ถ้าไม่ได้ collaboration แล้วก็เป็น ปี สองพันสิบห้านี่คือตัวแพงสุดที่ชอบ เพราะว่าแบบผมว่าทรงมันแบบ คือทุกอย่างมันดูลงตัว
อ่า
สำหรับผมนะ อย่างแบบ อย่างตัวนี้ปี สองพันสิบสาม เชียโก้ สองพันสิบสาม มันจะแบบ
แต่ถ้าเกิดแบบมองดูไม่ดีนี่แทบจะไม่ต่างอะไรนะพี่เนาะ
ถ้า สองพันสิบสาม ดูออกเลยเพราะว่าข้างหลังจะเป็น Jumpman
อ๋อโอเคเมื่อกี้เห็นแต่ข้าง
ใช่ ข้างหน้าก็จะเป็น Jumpman
ๆครับ
แล้วก็ทรงก็จะแบบทรงนี้มันจะจะเตี้ยกว่า
อืม
ครับ อันนี้ก็เป็นคู่ที่สาม อีกสองคู่ที่ชอบก็ ตะกี้ก็หยิบขึ้นมาเหมือนกัน อ่ะ Chicago Low สองพันสิบห้า เออเป็น Low โอ จี ผมว่ามันใส่ง่ายอ่ะทรงมันเรียว
อืม
เออแล้วก็แบบ สีคือผมมาเป็นคนชอบสีดำแดงขาวอยู่แล้วสามคู่ในห้าคู่มันเป็นชิคาโก้ละ
ครับ
เออคู่สุดท้ายน่า เลือกยาก ปกติมันจะเป็นแบบสิบคู่
สิบคู่
<laughs> พอเหลือห้าคู่เนี่ย
เลือกยากเลย
แอบเลือกยากอ๋อคู่หนึ่งน่าจะเป็นอันนี้
ว้าว
อันนี้ก็เป็นตามหาเหมือนกัน อ่าตัวนี้เป็น เอ่อ Royal Blue
Royal Blue
ครับเป็นตัว Royal Blue High เนี่ยตัวนี้จะแบบ ปีเดี๋ยวนะสิบ สิบสอง สองพันสิบสองหรือสองพันสิบสามนี่แหละ
ครับ
ประมาณอ่าซึ่งณตอนนั้นคือ ถ้าถ้าน้องๆที่แบบเพิ่งมาดูรองเท้าหรือเพิ่งมาซื้อจอแดนอะไรปัจจุบันคือเขาก็จะรู้กันว่าโอเค ถ้าจะดูเท่สุด และแพงก็ต้องชิคาโก
อ่า
อ่ะเพราะว่าราคามันสูงสุดแต่ก่อนที่จะ
ครับ
รองเท้า Air Jordan จะเป็นรองเท้าแฟชั่น คือสีที่แพงที่สุดไม่ใช่ชิคาโกแต่เป็น
อ้าว
Royal Blue
โอ้
อ่าซึ่งณตอนนั้นคือ Royal Blue มันมันแพงเพราะว่ามันผลิตมาน้อย
ครับ
อ่ามันมีผลิตแค่แปดห้า แล้วก็เก้าสี่ แล้วก็สองพันหนึ่ง
อืมมันก็เลยหายากใช่ไหมพี่
แล้วก็มาสองพันสิบสาม อ่าซึ่งปีผลิตมันน้อย
หายาก ครับ
เอ่อณตอนนั้นคือ ตัวเนี้ยเอ่อณตอนที่ราคาชิคาโก้ราคา resale อยู่ประมาณ คู่เนี้ยผมได้มาไอ้คู่ชิคาโก้สองพันสิบห้าเนี่ย ผมได้มา หมื่นสาม ของใหม่นะ
อืม หมื่นสาม
ครบครบกล่องผมได้มาหมื่นสามแต่ตอนนั้นผมได้
ครับ
Royal Blue มาสามหมื่นกว่า
โอ้โห
ซึ่งผมได้ไล่ไล่เลี่ยกันเลย
ครับ
เอ่อซึ่งก็แบบ ก็ถือว่าตามหาเหมือนกันเออเป็นคู่ที่แบบจำได้คู่นี้ นัดเขาแถว Terminal Twenty One
ครับ
อ่าแล้วก็ขับรถฝ่าไปโอ้โหกว่าจะถึงกว่าจะเจอจอด
รถติดนะในเมือง
รถติดจอดรถรถข้างหลังก็บีบไปจอดตรงอื่นก็ไม่รู้จอดที่ไหนดูรองเท้าก็ดูได้แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออคือมันก็จะมีแบบความทรงจำ
<laughs> ครับผม
เออแต่ว่า พอ พอตัวนี้ออกมา สองพันสิบสาม มันมันเกิดการ สวิงของราคาเออคือ Nike ออกตัว Royal Blue สองพันสิบเจ็ด ออกมา ซึ่งพอออก สองพันสิบเจ็ด ออกมาคือถามว่าสวยไหมก็สวย เออแต่ว่าเขาดันผลิตมาแบบค่อนข้างเยอะมาก เออมันเลยทำให้ Royal Blue ทุกตัวราคาร่วงหมดเลย
อืม
เออแต่ส่วนตัวผมผมว่าก็ ถ้าคนถ้าแบบ ผมว่าถ้าเกิดไปดูแบบคนสะสมจอแดนอ่ะเออคือถ้าสะสมมานานแล้วจริงๆผมว่า Royal Blue ก็น่าจะเป็นหนึ่งในสีที่ เขาชอบแหละ
ผมชอบนะใช่พี่
เออเพราะว่ามัน
แต่งตัวง่ายใช่ไหมพี่
เออมันแต่งตัวง่ายสีมันแต่ว่าสีด้วยความที่สี ปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นคนใส่นะ Royal Blue อย่างตัว สองพันสิบเจ็ด ตอนนี้ถ้าหา คนขายผมว่าก็ไม่เกินหมื่นสามหรอกก็หาได้
อืม
ขนาดปี สองพันสิบเจ็ด นะ เออซึ่งก็อ่ะมันก็อยู่ที่รสนิยมดีกว่าอ่าบางคนมันก็เป็นการลงทุนได้
อือฮึ
ถ้าจะพูดอย่างนั้น ถ้าพูดถึงเรื่องการลงทุนนี่ ถ้าจะให้แนะนำดีกว่า อันนี้คือตัวล่าสุดที่เพิ่งออก ก็คือ Chicago High Lost and Found